ข่าวต่อไปค่ะไปติดตามแฮชแท็กซึ่งมีการพูดถึงหนุ่มจีมินนะคะอยากให้เขาหายดีเอ็มไม่ทราบเหมือนกันว่าจีมินป่วยเป็นอะไร ทางค่าย Big Hit Music ค่ะก็ได้ออกแถลงการว่าจีมินสมาชิกหนุ่มแห่งวง บี ที เอส เนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โอ้โหส่งผลให้ไอดอลหนุ่มแห่งวง บี ที เอส เนี่ยเขามีอาการเจ็บคอมาตั้งแต่ สามสิบ มกราคมนะคะและที่ผ่านมาแย่ยิ่งกว่านั้นคือจีมินเนี่ยปวดท้องอย่างหนักด้วยซึ่งผลการวินิจฉัยของแพทย์ก็พบว่าเขามีอาการไส้ติ่งอักเสบแบบเฉียบพลันอีกทำให้จีมินต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งด่วนในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นั่นก็คือ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ทาง Big Hit Music เผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าการผ่าตัดไส้ติ่งของจีมินเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีส่วนในตอนนี้จีมินกำลังอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวให้แผลผ่าตัดหายดีนะคะนอกจากนี้ก็ต้องรักษาตัวต่อเนื่องเนื่องจากว่าป่วยติดโควิด สิบเก้า ค่ะโอ้โหอาการเจ็บคอของจีมินตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าค่อยๆทุเลาลงเรื่อยๆแล้วค่ะส่วนการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจีมินนั้นนะคะทาง Big Hit Music เผยว่าไอดอลหนุ่มไม่ได้มีการติดต่อเพื่อนสมาชิกร่วมวงในระหว่างทั้งก่อนแล้วก็หลังที่เริ่มมีอาการป่วยนะคะ Big Hit Music ซึ่งเป็นค่ายเนี่ยก็เผยว่าจะทำการดูแลจีมินให้ดีที่สุดเพื่อทำให้จีมินนั้นหายกลับมาเป็นปกติได้โดยเร็วค่ะส่วนสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ทางค่ายสามารถจะทำได้ในขณะนี้ก็คือการทำตามคำแนะนำของแพทย์ทั้งในเรื่องของการรักษาตัวรวมถึงการกักตัวของจีมินด้วยส่วนเหล่า ARMY หรือว่าแฟนคลับของจีมินนะคะต่างก็ได้ใส่แฮชแท็กคำว่า get well soon Jimin ซึ่งแฮชแท็กนี้ก็มีแฟนๆทั่วโลกค่ะพร้อมใจกันติดแฮชแท็กตลอดทั้งคืนจนให้ทำ ทำให้จำนวนแฮชแท็กนี้เนี่ยมีขึ้นในทวีตนะคะถึงหนึ่งล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นครั้งถ้าหากจะนับจนถึงช่วงสายของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตามเวลาในเกาหลีใต้และจำนวนการติดตามแฮชแท็กก็ยังมีการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะป่วยโควิดและยังต้องมาพักฟื้นจากการผ่าตัดด้วยแต่แผลไส้ติ่งน่าจะแบบผ่าตัดเล็กนะคะยังไงก็ฟื้นตัวไวๆนะจีมิน